วัวครับเป็นร้อยตัวเลยครับนี่ บรรยากาศระหว่างทางครับ แต่บ้านครับตอนงัวเมื่อเฮือนครับนี่ สามสี่โมงครับ เมื่อหลังว่า อันนี้เป็นทางหลวงชนบทครับเป็นทางลูกรังครับเดี๋ยวผมจะพาไปหาเลาะบึง ชาวบ้านอำเภอวังยางครับเลี้ยงต่อหัวเสือขายครับพี่น้อง เป็นอาชีพที่แปลกเลยครับเลี้ยงตามบ้านตามเฮือนเลยนะครับ บ้านยอดซาดอีกหกกิโลเมตร เลี้ยวขวาไปสกลนครเลี้ยวซ้ายไปอำเภอวังยางตรงไป บ้านยอดซาด บ้านยอดซาด สี่แยกครับ ไปทางขวามือแม่ไปสกลนครครับนี่ทางหลวงชนบทครับ น่าจะไปผู้อำเภอโพนนาแก้วครับ เลี้ยวซ้ายไปวังยางสิบกิโลเมตร บ้านยอดซาด หมู่บ้านเลี้ยงต่อหัวเสือ จักหลังไหนครับ พี่น้องครับ ผมพามาเบิ่งหมู่บ้านเลี้ยงต่อหัวเสือครับกว่าจะมาฮอดเลยครับลงทางกุ๊บทีบเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มันไกลนะครับเป็นหมู่บ้านที่ผมไม่เคยมาจักเทื่อครับ หมู่บ้านเลี้ยงต่อหัวเสือครับ อันนี้บโน่นี่ อ้อมเนียงสีเขียว หมู่บ้านเลี้ยงต่อหัวเสืออยู่ไซโน่นี่ นี่ครับฮอดแล้วครับ ทุ่งนาหมู่บ้านเลี้ยงต่อหัวเสือขายครับนี่มีป้ายครับข้างหน้านะนี่ นี่ครับเป็นเถียงนาครับอยู่ป่าให้ไปหน้าครับมีต่อหัวเสือขายอยู่บ่ครับ มีเนาะครับเนาะ โอ้เลี้ยงต่อขายเลยบ่ครับนี่
ไปอัดมาแต่บ้านแล้วก็เอามาไว้มันยัง้
โอ เลี้ยงมาจากปีแล้วครับนี่
ต้องถามเพิ่นนะคะ
โอ้เพิ่นอยู่อยู่บ่ครับอยู่อยู่เนาะ
ค่ะอยู่อยู่ค่ะออกมา
หมู่บ้านเลี้ยงต่อหัวเสือบ้านหนองแคนอำเภอวังยางจังหวัดนครพนมครับหมู่บ้านเลี้ยงต่อหัวเสือนี่ โอ้สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
ครับ
เลี้ยงต่อขายบ่ครับเนาะ
ครับครับ
เลี้ยงมาจากปีเลยนี่ครับ
หกเจ็ดปีแล้วครับ
หกเจ็ดปีเนาะห้างหนึ่งขายเท่าไหร่ครับนี่
ได้อยู่ครับปีละสี่ห้าหมื่นครับ
สี่ห้าหมื่นต่อปีเนาะ
ครับ
อันนี้เราไปหามาตอนมันยังน้อยเนาะแล้วมาเลี้ยงเนาะตามซ่าตามนองตามเทียงนาเนาะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ขายต่อห้างห้างเท่าไหร่ครับ
ราคาตั้งราคาไว้พันพันสามครับ แต่ขายอยู่ราวๆพันสองครับ
พันสองเนาะ
ครับ
ผมได้ห้างหนึ่งนะครับเอาห้างหนึ่งเลยครับโอ้
กินเหล้าแล้วไปอัดครับผม
ไอ้ครับไอ้ซื้อยังครับนี่
นโมครับ
ไอ้นโมเนาะไอ้น้องครับเมื่อนี้ครับคุณพี่นโมกับเทบ้านหนองแคนอำเภอวังยางเลี้ยงต่อหัวเสือขายพี่น้องเอ้ย ปีหนึ่งขายได้ปีละสี่ห้าหมื่นพุ่นเนาะ ห้างหนึ่งขายนี่ห้างละพันสองพันสามโอ้ยค่อยตื่นเมื่อคุณนะพี่
ครับ
<laughs> นี่ครับพี่น้องครับนี่ในแคมซ่าครับนี่แม่นเมื่อเลยครับต่อหัวเสือไอ้
ก็แม่ครับ
ห้างนี่ก็แม่นบ่
แม่ครับแม่
โอ้พี่น้องนี่ นี่ครับแม่นมาเลยครับต่อหัวเสือครับนี่เวลาคนข้างนอกมาเนี่ยเขาบ่เตะบ่ต่ำบ่ครับ
บด
ไอ้ลูกสินะเด็กน้อยสินะ
บอกครับบอกไว้ครับ
อันนี้เอาอย่างเกลือมันครับหรือว่าปล่อยธรรมชาติเลย
ปล่อยธรรมชาติเลยครับ
ธรรมชาติเนาะครับเนาะ
ลางเทื่อมีป่ามีหยังก็
ให้มันกินเนาะ
ให้มันกินไว้ให้มันกิน
ให้มันอยู่นะครับเนาะ
ครับ
ในแต่ละปีครับเขาต้องไปหามาเนาะ
ครับครับ
หามาตามป่าตาม
ครับ
ต้นไม้ใหญ่นะพี่เนาะ
ครับ
พี่ครับไอ้ห้างใหญ่ๆใช้เวลาจักเดือนครับ
ประมาณ สามเดือน
สามเดือนเนาะ นี่ครับพี่น้องครับนี่ตามลักหัวลักไม้เนี่ยครับห้างต่อหัวเสือมาเลยครับนี่เข้าใกล้บ่ได้เด้อครับนี่แล้วก็ไอ้ซุ่มที่กินเหล้ามาเนี่ยครับเข้าใกล้บ่ได้ครับไม่ได้กินเหล้ามันจะมาตอดเลย นี่ครับต่อหัวเสือพี่น้อง ห้างใหญ่ๆนี่พี่ครับย่างห้างใหญ่ๆขายแพงบ่ครับนี่
ผม ขายแล้วครับทางนี้
โอ้นี่มันเป็นไม้เนาะ
ครับผมจกขายครับ
อันนี้จกขายแล้วครับเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องครับนี่อันนี้ก็แม่ครับนี่ต่อหัวเสือนี่นี่นี่ นี่ครับ ห้างนี่ครับนี่ พี่แล้วเวลาอย่างผมมาซื้อเอาห้างหนึ่งสิเนี่ย พี่เอาอย่างไรครับเผาเอาเลยบ่รู้ว่าอย่างไร
จกเอาครับเพราะว่า
มันบ่ตอดบ่ใส่อย่าง
มันเป็นสุดหนังครับ
เป็นสุดหนังเนาะครับเนาะ
ครับครับ ถ้าเผานี่แม่มันตายครับ
โอ้ มันสิดับเนาะครับเนาะ
ครับครับ
อย่ามันดับพี่น้องเอ้ยใส่สุดหนังเนาะคือสุดยานอวกาศนี่เนาะเลี้ยวไปครับตามแคมซ่าครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่ครับห้าห้างครับมีแต่ห้างใหญ่ๆครับบรรยากาศพี่น้องเอ้ยการเลี้ยงต่อหัวเสือต้องเลี้ยงแบบสำนานนะครับเลี้ยงตามให้ตามหน้าครับเลี้ยงตามเฮือนคนนี่ย่านเด็กน้อยไปเตะครับ <laughs> มีอยู่ครับเด็กน้อยไปเตะดื้อสินะ
บ่เคยมี
บ่เคยมีเนาะ
ครับเพราะว่าคนที่เข้ามาในบริเวณนี้นี่
โอ้
เขารู้จักอยู่แล้วครับคนแถวบ้านนี่
ห้าม เขารู้จักเนาะเนาะครับในช่วงกินต่อแม่นช่วงนี้เนาะช่วงห่อข้าวเนาะ
ครับครับ
ครับเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศ คุณพี่นโมเนี่ยครับเพิ่นจะเอาต่อหัวเสือให้เบิ่งกันนะ โอ้จักปีอะนี่
ห้าสี่เดือนจ้ะ
สี่เดือนเนาะผู้หญิงผู้ชายก่อนนี่
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงเนาะสวัสดีค่ะโอ้ยิ้มเก่งขนาด เฮ้อันนี้หมู่อย่างก็
<laughs> อันหมู่สามจ้ะ
บ้านหนองแคนหมู่สามพี่น้องเอ้ยเพิ่นเลี้ยงต่อหัวเสือขายครับนี่
จ้ะ
เลี้ยงต่อเผาถ่านขายเนาะ
จ้าเผา
โอ้ต่อใหญ่เนาะ
จ้าย่าย่ามฝนนี่บ่ได้เผาจ้ะเพราะว่า <laughs> ไม้มันก็ยังยากแน่นะจ้ะ
ครับไม้มันดิบพ้นเนาะ
จ้า
นี่ครับ นอกจากเพิ่นเลี้ยงต่อหัวเสือขายครับเพิ่นก็ยังเผาถ่านขายได้ครับนี่ ไม้ติ้วเพิ่นเผาขายนะ อยู่แบบพอเพียงพี่น้องเอ้ยปลาไหลไปหน้าครับแต่ว่าเพิ่นสร้างเงินสร้างรายได้ครับเลี้ยงต่อขายทางนี้มีต่อบ่นี่ บ่มีเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยนี่บรรยากาศสวรรค์บ้านนาครับทุ่งนาครับนี่หนองสะเลี้ยงปลาพี่น้อง เลี้ยงปลาเอาไว้ขายในช่วงเดือนสิบสองนะครับช่วงเกี่ยวข้าวแล้วครับ เลี้ยงต่อหัวเสือขายพุ่นนะครับอยู่ปลายสะผู้ครับพุ่นนะสิบกว่าห้างพี่น้องเอ้ยมีแต่ห้างใหญ่ๆไหม ถ้าจะกินต่อหัวเสือครับมาในช่วงเดือนสิงหากันยาตุลาครับบ่ว่าจะเป็นที่อำเภอป่าปากหรือว่าอำเภอวังยางที่ผมถ่ายครับบ้านหนองแคนหมู่ที่สามครับนี่ต่อหัวเสือพี่น้องเอ้ยหลายครั้งหลายแน่พี่น้องนี่เถียงนาทุ่งนาไอ้นโมครับที่บ้านหนองแคนอำเภอวังยางครับนี่อาชีพเสี่ยงครับเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอาชีพแปลกพี่น้องครับปีหนึ่งสร้างเงินได้ปีละประมาณ สี่ถึงห้าหมื่นบาทครับเพิ่นเว้าสู่ฟังเมื่อกี้นะพุ่นนะ พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ต่อหัวเสือครับพี่น้องนี่แม่เมื่อครับพุ่นนะ ในช่วงเดือนพฤษภาครับเพิ่นจะไปหาห้างต่อซ้ำกำปั้นนี่ครับมาแขวนไว้ตามกกไม้ตามหัวริมสระครับเป็นอาชีพที่แปลกครับเลี้ยงต่อหัวเสือขายครับนี่เป็นไผมาลักเกี่ยวหญ้าหรือว่ามาลัก ของอยู่ในสวนเพิ่นครับระวังไว้โลดครับนี่ต่อตอดหัวคักนี่ พี่ครับแสดงว่าพี่เลี้ยงต่อสองบ่อนเนาะ มื้อนี้เราไปเอาทางในบ้านเนาะ ไปครับ
บ่ค่อยใหญ่ครับ
บ่ค่อยใหญ่เนาะ
ครับร้อยกว่าหลังคาเท่านั้น
แล้วก็หลังคาเรือนหมู่ที่สามนี่เนาะ
ครับ
บ้านหนองแคนนะครับตามที่ผมรู้จักมานะเพิ่นเลี้ยงต่อหมดบ้านครับเลี้ยงตามเฮือนตามให้ตามหน้านะครับ สร้างเงินสร้างได้เดือนปีละเป็นแสนหมดเลยครับตามบ้านนะนะ บ้านหนองแคนครับหมู่บ้านเลี้ยงต่อหัวเสือครับนี่ โอ้อันนี้ก็แม่ด้วยครับเนาะนี่
ครับ
ขวามือนี่
ครับครับ
นี่พี่น้องครับนี่ตามเฮือนตามหัวนี่ครับแม่มันเลยครับทางโตหัวเสือนะนี่ แต่ก็ม่วงแม่มันเนาะครับเนาะต่อหัวเสือนี่ ป้าถูกพี่น้อง หลายคักหลายเนี่ยครับนี่ สร้างเฮ็ดได้ครับสร้างเก่งอะนะนี่อุ้ยตกใจมืดค่อยก็ได้ นี่พี่น้องครับ นี่ครับตามห่มไม้ตามกกไม้แม่มาเลยครับต่อหัวเสือนี่ครับนี่นี่ เป็นห้างเป็นห้างอยู่อะป้าถูกห้างนะครับใหญ่ขนาดแม่ผู้ โอ้นี่ครับนี่ ในกกซักกับแม่ครับนี่ต่อหัวเสือนะนี่ห้างใหญ่ขนาดนี้ห้างนี่เซียนผู้ประกอบอาชีพเลี้ยงต่อหัวเสือครับเพิ่นกำลังจะใส่สุดในการไปเอาต่อนะครับนี่ สุดปานไปเที่ยวดาวอังคารบุครับนี่ สุดก็ได้นี่ขนาดนี้ นี่ครับเสื้อผ้าอุปกรณ์ครับมีเสื้อชูชีพแล้วก็มีโคนเพื่องครับนี่นี่ครับเวลาลูกค้ามาซื้อโต๊ะนะครับไอ้เจ้าของเพิ่นนี่ครับจะมาสองคนครับนี่ มาใช้เสื้อให้กันนะครับแล้วก็มาตรวจความเรียบร้อยก่อนที่จะเอาต่อหัวเสือนะครับ อ่ะอย่างนี้จุดไฟเลยว่าเอามีดปาดเอาเลยนี่
มีปากเลยครับ
ป่าเลยนะครับ
ป้าโถ สุดยอดครับส่วนอันนี้เอาไว้ไล่ตอนเขาออกมาเนาะ
ครับครับ
ไอ้เพื่องนะนี่
ว่าให้แม่ต่อมันตามลงมา
ครับ มันจังบ่ตายเนาะ นี่ครับ โอ้ผมนึกว่าเจ้าจะไปเที่ยวดาวอังคารพวกนี้ ป้าพี่น้องครับนี่ข้างในครับพัดลมก็มีครับนี่
มีเบิดเลยครับ
พัดลมครับ
มันฮ้อนฉันฮ้อนตายเลยครับ
ฮะใช้ไฟบ่ครับพี่พาวแบงค์เนาะนี่
เข้าแบ่งครับ มัน
สุดเอาโต้พี่น้องเอ้ยมีพัดลมพร้อมครับนี่เสียบแบตเสียบไฟอย่างดีครับ โอ้พี่น้องครับผมรถย่างไปย่างมารถเสียวสันหลังอยู่ครับเดี๋ยวนี้
โอ้ ตอนจกตั้งกล้องขนาดอยู่พุ่นเลยส่งใต้ไปอยู่พุ่นละ
ครับ
อยู่บ่ได้แถวนี้ละ
เลี้ยงต่อหัวเสือพี่น้องเอ้ย โอ้เป็นอาสาเวตาพร้อมครับพี่น้อง พี่ครับเอานี่ประมาณจักนาทีแล้วครับพอบ่ครึ่งชั่วโมง
บ่ฮอดครับ สิบกว่านาทีนะครับ
ประมาณสิบนาทีเนาะ
อืมไปสิบกว่า มีก็มีก็มี
โอ้ครับเซฟนิรภัยอย่างดีเลยครับ พี่น้องเอ้ย เกิดมาผมมาเคยพอกันนะ นี่ครับตอนนี้ครับไอเนโมครับขึ้นแปลงร่างแล้วครับ
แปลงร่าง
แปลงร่างแบบต่อหัวเสือครับพี่น้องนี่ ป้าถูกพี่น้องนี่เสียงพัดลมครับ เสียงพัดลม เพิ่มความเย็นบ่ให้มันอบอ้าวข้างในนะครับมันจะหายใจออก
ไปคล่องไปนะจ๊ะ
พอแล้วบ่ครับ
ครับ
มันมุมกว้างอยู่ครับถ่ายตั้งรถครับมันมุมกว้าง ครับตอนนี้ครับ ไอนาโมครับขึ้นเก็บตัวที่เขาทั้งสองเสือนะครับ
แค่ได้นะทอด
ครับผมครับ ไปค่อยไป ไอ้คนเดียวได้ผมคุยกัน
หลังกูก็ไม่ได้
นะ
หลังกูพี่ก็ได้ครับ
มันอยู่บนใต้ได้อยู่บ่
ได้อยู่ครับ
มันมาบอกว่าหรอวะ
ผมว่าครับ
มันมาให้ได้แบบมันมาเนี่ย
ก็บินมาแล้วครับแม่มันครับ
ครับ คอยจะมารีอยู่โมไซค์คือละคอยยานคนน่ะ ใช่มันนะพี่น้องเลยใส่กล้องโกโปรตั้งไว้ขึ้นดินขึ้นเอาข้างโซ่ไปคุยได้เบิ่งได้นี่ อ่าผมพี่น้องผม ข้างโซ่ขึ้นกระบอกเลยนะ คอยสิมารีอยู่โมไซค์พี่ละคอยยานคุณน่ะ อีกก้อยคุณน่ะพี่น้องเลยใส่กล้องโกโปรตั้งไว้พื้นดินให้เพิ่นเอาข้างโต้เบิ่งนั่นนี่ ครับ
มีลูกหรือเปล่า มีอยู่ครับ แม่นบ่จ่าย มีอยู่บ่หลายแม่นบ่
น้องครับเต็มหน้าเต็มตัวเลยพี่น้องเอ้ย แม่มันหนนะ นี่ครับหลังจากที่ไอนาโมเอาต่อแล้วครับก็จะมีทีมงานครับจุดไฟไว้ท่าครับนี่ใส่เพียงอูดควันไล่แม่มันนะครับ ออกมาแล้วครับเซียนเอาต่อหัวเสือครับนี่ ใส่ไฟอูดให้แม่มันไปนะ เก่งขนาดครับเซียนขนาด นี่ครับแล้วล่ะครับในการเอาต่อหัวเสือครับนี่โอ้นี่ ได้ห้างง่ายขนาดครับ นี่ครับแล้วแล้วครับเอาต่อหัวเสือครับ
ไม่อ่อนมากเนี่ย
อันนี้เป็นยังครับอันนี้นางพญามันบ่
ไม่อ่อนมันครับ
ไม่อ่อนมันเนาะครับเนาะ
หากออกมาเมื่อกี้
ป้านี่แพ้คนมันขับแรงขนาดนี้ ปล่อยบ่ครับอันนี้
ครับ
ปล่อยเนาะ
งาน
โอ้อายเจ้าบ่ญาติบ่เมื่อกี้นี่นะคนเลยย่านเทียนเมื่อกี้นี่ พี่น้องครับแล้วนะครับในการเอาต่อหัวเสือครับนี่ ทุงมันสิบ่หัวบ่ครับ
บ่หัว
<laughs>
หางมันมาผมก็ใส่นี่แหละเปิดมา
โอ้นี่ครับถุงเซโตครับเอาเมื่อกินอยู่เฮือนหมดแล้วนี่ ข้างง่ายขนาด อยากกินต่อหัวเสือนะครับมาเลยครับที่บ้านหนองแคนอำเภอวังยางจังหวัดนครพนมครับมีครับในช่วงเดือนสิงหากันยาตุลาคมเนี่ยครับเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเนาะครับ
มา มาห้าปีไว้ ในในวิทย์ออกพรรษา
ครับ บุญห่อเข้าหรือว่าช่วงใกล้ๆออกพรรษาครับมาเลยครับนี่ต่อหัวเสือหลายครับนี่ นางมันกำลังงามครับนี่ขอเบอร์โทรหน่อยครับเอาว่ามาเลย
ศูนย์เก้าศูนย์ สองหกศูนย์ หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมไปพิมพ์เอากัน